สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ก็นี่ครับ มีอุปกรณ์ นี่คือบัวนะครับเอาไว้อาบน้ำนะครับ <laughs> ไม่ใช่เนาะอันนี้ คือผมจะมาทำการแบบ หมักดินนะครับใบก้ามปูนะครับคือมีคนทักถามมานะครับว่าใบก้ามปูของเบิดชัยใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือใบก้ามปูที่เราไปกวาดมาเนาะ เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับเป็นใบก้ามปูสดมันยังแห้งๆอยู่นะครับ เนี่ยครับ คือเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำการหมักก่อนนะครับ โดยนี่ครับท่านผู้ชม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไม่บอกหรอกว่าซื้อมาจากไหน <laughs> เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็สั่งในเอ่อ Shopee Lazada ได้นะครับเนาะ ก็เราเวลาเราจะใช้ผมก็นี่ครับ เราก็เทใส่ในเนี่ย ในฝักบัวนี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ เหม็น <laughs> มันบอกว่าลดกลิ่นในดิน เอาเอาอีกสักหน่อยนะครับเนาะ คือผมใส่แบบกะกะเอานะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มันอยู่นี่เราใส่ประมาณนี้ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาผสมนะครับ นี่ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มบัวรดน้ำเราเลยนะครับ ถ้าใส่บัวเราจะกะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ เอาให้เต็มเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คือ คือเราสั่งได้ใน Shopee Lazada นะครับค้น พิมพ์คำว่าจุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในคำว่าค้นหาเลยนะครับ นี่ครับพอน้ำเต็มแล้วนะครับเราใส่เราใส่นี่นะครับนี่เต็มแล้วจะได้แบบนี้ เราก็ลดลงไปในกระสอบเลยครับ เอาให้ชุ่มเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับทำแบบนี้ครับ ลดไปเลยนะครับ ก็น้ำจุลินทรีย์นี่รู้สึกว่าจะเหม็นๆหน่อยนะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่าเอ่อลดกลิ่น ในดินในน้ำอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ ใส่ลดเข้าไป โอ้ กลิ่นนี้ยังกระไข่เน่า <laughs> นี่ครับแค่นี้แหละครับเนี่ย แค่นี้นะครับแล้วก็เราก็ มัด มัดปากกระสอบ มัดปากกระสอบเลย ครับ มัดปากกระสอบแล้วก็เอาตากฝนตากแดดไว้เลยนะครับเนาะ เหมือนเป็นการหมักผมก็ จะทำการเอาวางไว้แถวนี้แหละนะครับ นี่ วางไว้นี่แหละครับเอาตากฝนตากแดดไว้เลยนะครับเนาะสักประมาณ สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันเราก็ เอามาตากแดดอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยว มาดูครับที่มันใช้ได้เนาะ นี่ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ มันเป็นแบบเนี้ยลุยๆนะครับเนาะเนี่ย นี่นะครับดินใบก้ามปูอันนี้คือใช้ได้แล้วนี่ครับ คือผมไม่ได้ทำขายหรอกแต่มีคนแนะนำให้ผมทำขายนะครับแต่ผมคงไม่มีเวลาขนาดนั้น <laughs> เลยไม่ได้ทำขายนะครับ ลำพังทำแค่บอนสีก็พอแล้วนะครับ เอาละครับนี่แหละครับ สูตร สูตรดินนะครับเนาะของสวนเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำนี่อีกกระสอบหนึ่งนะครับเนาะมีอีกกระสอบหนึ่ง วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับสวัสดีครับ